สวัสดีจ้าทุกคนทุกคนจ้า วันนี้จะพามาดู อะไรเอ่ย พามาดูอ่าลูกไม้จ้ะ ที่เรียกว่าลูกไม้นี่คือไม่รู้จักจ้ะไม่รู้จัก ลูกของต้นไม้เนี้ยจ้ะ เนี่ยจ้ะสีเขียวเนี่ย ต้นไม้นี้เขาเขาออกผลมานะแต่ว่าก็ไม่ทราบว่าจะเป็นลูกอะไรอะจ้ะ ก็เลยเรียกว่าลูกไม้จ้ะ ดกมากเลยจ้ะต้นนี้ เนี่ยจ้ะ เต็มต้นเลยจ้ะแต่ว่าเป็นสีเขียวอยู่จ้ะ เป็นสีเขียวก็ทำให้มองไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยเห็นนะเนาะ เนี่ยเหมือนต้นเล็กแบบนี้ก็ ยังไม่มียังไม่มีลูกยังไม่มีผลนะจ๊ะ แต่ต้นเมื่อกี้นะผลดกมากเลยจ้ะ ลูกไม้ต้นเมื่อกี้จ้ะ ก็เป็นอะไรที่ว่า แปลกตาเหมือนกับว่า เป็นลูกไม้ที่ว่า น่าจะกินไม่ได้เนาะพูดถึงว่า เพราะว่า ต้นเขา เอ่อก็ไม่รู้จักไง แล้วเนี่ยลูกเขาเต็มเลยจ้ะ ดกมากเลย แต่ว่าใบเขียวก็เลยแบบว่าบังบังลูกกันเนาะบังไม่ให้เห็นลูกเท่าไหร่อะจ้ะ บังไม่ให้เห็นผลเขาเท่าไหร่จ้ะ ดกมาก เอามือไป จับดูจ้ะ เอ่อก็ ก็เหมือนแข็งๆอะนะหนึ่งลูกนั้นสองลูก one two <laughs> one แล้วก็ two จ้ะ one แล้วจะไป three ไม่ได้จ้ะ one แล้วต้องไป two ก่อน น่าจะก็ยืนชี้อยู่ว่ามีลูกนี้ลูกนู้นลูกนั้นเต็มไปหมดเลยจ้ะ จะเรียกว่าผลไม้ก็ไม่น่าใช่นะก็เรียกลูกไม้ไป พามาชม ลูกไม้แล้วก็ บรรยากาศที่เดิมนี่แหละจ้ะ ก็ดกงามมากเลย มีอยู่ต้นหนึ่งที่ว่า ดกงามแล้วก็ มีตรงนู้นอีกต้นหนึ่งจ้ะ ก็เดินวนไปจ้ะเดินวน เดินไปเรื่อยจ้ะว่างั้นเถอะ รอบๆบริเวณสระน้ำนี่แหละจ้ะ บางต้นก็ ก็มีจ้ะเนี่ย ต้นนี้ก็ ก็มีแต่ว่าไม่ดกเท่า ต้นเมื่อกี้จ้ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ใบไม้ก็จะเขียวจ้ะ เขียว อ่า ก็หันมามองจ้ะ ชอบหันมามองเวลานั่งอยู่ตรงในครัวนะกลางวันอ่ะ เพราะว่าบางทีเราก้มหน้าก้มตาไม่รู้เลยว่ามืด <laughs> มืดแล้วอะไรเงี้ย พอมองอ่าใบไม้สีเขียวๆอะไรเงี้ย เราก็เออตารู้สึกว่า อืม สบายตาว่างั้นเถอะ ถนอมสายตา ด้วยความเขียวก็เลยรักจ้ะ รัก อ่า ความเขียวของต้นไม้ใบหญ้าต่างๆนะจ๊ะ นั่นแหละจ้ะ อากาศวันนี้ก็ <coughs> ครึมบ้างอะไรบ้างจ้ะ ขออภัยจ้ะกะแอม <laughs> นั่นแหละจ้ะ ก็นอนมองนอนถือมือถือแล้วก็ถ่ายไปข้างบนนู้น มีเครื่องบินด้วยนะ แต่ว่า อ่า ถ่ายไม่เห็นนะจ๊ะเนาะ เพราะว่า อ่า โทรศัพท์ก็คงจะไม่ได้คุณภาพเท่าไหร่ ก็เนี่ยจ้ะ วิวทิวทัศน์ <laughs> วิวทิวทัศน์เดิมๆจ้ะ แต่ก็สวยจ้ะ พูดเอง อ่า สวยเองจ้ะ <laughs> ก็ชมกันนะ เพลินๆไปจ้ะ ก็อยู่ใน อ่า บริเวณที่พักนี้ก็ ก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคน อ่า บรรยากาศ ต้นไม้บ้างอะไรบ้าง ท้องฟ้าบ้างนู่นก็ อืม ด้วยใจจริงนะ อ่า ป้าก็ชมไม่เบื่อ ชม ชม ชมบริเวณเนี้ยนะ แต่ว่าเพื่อนๆน่ะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อเนาะ บรรยากาศเดิมๆเนี่ย แต่ว่า คนละวันกัน ตรงนู้นมั่ง ตรงนี้บ้างจ้ะ วันนี้ก็มาเจอกันเนี่ยจ้ะ ลูกไม้จ้ะ ความจริงเจอหลายวัน แต่ไม่ได้สังเกตว่า เขาดกนะ เขาดกมากเลย มาเดินจ้ะ เดินไปเรื่อยๆจ้ะ เดินรอบๆนี่แหละจ้ะ ดอก อ่า ไม่ใช่ดอกไม้จ้ะ ใบไม้เนาะ ใบไม้สีเขียวอ่อนนี่ สบายตามากจริงๆจ้ะ แถมด้วยลูกไม้จ้ะ ลูกไม้ก็เนี่ยจ้ะ ก็มองว่าเขาสวยอีกอะจ้ะ มันเป็นธรรมชาติอะนะ ธรรมชาติแบบ <coughs> ต้นไม้ <coughs> ขอไปจ้ะ เสียงแห้งแล้วจ้ะ แป๊บเดียวก็เสียงไปอีกแล้วจ้ะ ชอบอ่า บรรยากาศธรรมชาติอะนะ เขียวๆอะไรเงี้ย สบายตาสบายใจดี มองแล้วก็เพลิน แล้วนี่มาถ่ายอะไรตรงนี้ อ๋อ ถ่ายใบไม้จ้ะ นะ ก็สวยดี เห็นอะไรก็สวยจ้ะ ให้เป็น อ่า ใบไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆ ที่ว่ามองแล้วเป็นธรรมชาติอะนะ ก็สวย ชอบ ก็จะมาในแนวนี้จ้ะ แนวชอบ อ่า ต้นไม้ใบหญ้าอะไรประมาณนั้นน่ะ เนี่ยจ้ะ อยู่บริเวณนี้ก็เหมือนจะแออัดนะ มองขึ้นไปก็ดู อยู่คนละล็อกคนละล็อก มาชมวิวบรรยากาศกันดีกว่ามา ตรงนี้ก็จะมี อ่า ดอกไม้สีขาวปลิวไหว ลมพัดจ้ะ ลมพัดแรง แต่ว่าก็เป็นบางจังหวะจ้ะ บางจังหวะก็ลมเงียบ บางจังหวะก็ เอ่อ ลมแรง ลมแรงก็ดีหน่อยจ้ะ ก็ ไม่ร้อนนะเนาะ พอไม่ค่อยมีลมพัดก็อากาศก็จะ อบอ้าวหน่อย เพราะว่า กรุงเทพอย่างว่าเนาะ แต่ว่าร้อนไม่นานแล้วจ้ะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็กรุงเทพก็จะฝนตกบ่อยจ้ะ นี่ก็มานั่งถ่าย อ่า ตรงสนามหญ้าแล้วก็มอง วิวทิวทัศน์นู้นนะจ๊ะ ตอนที่อยู่จันทบุรีก็ได้ตะลอนไปเรื่อยจ้ะ ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น พอมาอยู่กรุงเทพก็เนี่ยจ้ะ อยู่ชั้นล่างมั่ง ชั้นบนมั่ง ในห้องบ้าง แต่ว่าดีหน่อยที่ว่า ข้างหลัง ข้างหลัง ด้านหลังห้องอะนะ ในครัวจะมองเห็นบริเวณนี้จ้ะ บริเวณที่ว่า กำลังถ่ายคลิปอยู่เนี่ยจ้ะ บางทีเหนื่อยๆก็จะ ชะเง้อ ชะเง้อหน้าออกมาแล้วก็มามองบรรยากาศ อ่า แถวๆนี้จ้ะ ก็ ช่วงบ่ายช่วงเย็นก็จะมีคนมาเดินเล่นอาบน้ำกันบ้างเล่นน้ำบ้าง นุ่นนกมีอยู่ตัวหนึ่งนะเขาก็ เข้าไปแอบในนู้นนะจ๊ะ บรรยากาศข้างล่างจ้ะ ก็มีคนเล่นกีฬาบ้างอะไรบ้างนั่นนะจ๊ะ ก็เป็น อ่า สนามเล็กๆอะจ้ะ ข้างบนเขาก็จะมีที่ออกกำลังกายที่ว่าเรียกว่ายิมอะนะ อยู่ชั้นนี้ละจ้ะ ชั้นที่มีสระน้ำเนี่ยจ้ะ ข้างบนนี้ละจ้ะ แล้วก็ด้านล่าง อ่า ด้านหลังเขาจะมี ที่ออกกำลังกายเล็กๆอ่ะ ที่ว่า ป้าชอบไป ไปออกกำลังกายก็ว่าไม่ใช่หรอก ไปเล่นนะว่างั้นเถอะ ไปโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ ให้ได้ อ่า ให้ได้ยืดเส้นยืดสายว่างั้นเถอะ ตรงนี้ก็จะเป็นลำคลองมองก็สบายตาเนาะ แต่รถคันนี้เนี่ยป้าถ่ายทีไรก็จะติดรถคันนี้ทุกทีเลยจ้ะ นี่ก็จะเป็น เอ่อ ดอกไม้ที่ว่าร่วงแล้วนะ ร่วงโรยลงมาแล้วก็ ถ่ายจ้ะ ก็มองดูว่า เออ ที่ยังไม่ร่วงก็ ก็มีเยอะ ที่ร่วงแล้วก็ร่วงไปนั่นนะจ้ะ ก็มองอะไรเป็น เป็นศิลปะหรือเป็นอะไรสักอย่าง ก็ ก็ไม่ทราบเหมือนกันจ้ะ อันนั้นนะจ้ะ ก็มองไป เออ ตรงนี้ก็สวยจ้ะ beautiful ก็คือแบบว่า บางทีนะ มาถ่ายตอนช่วง อ่า ช่วงเย็นน่ะ เราก็จะมองเห็น บรรยากาศทัศนียภาพ อ่า ตรงเมื่อกี้นะ ก็จะสวย แต่ว่าก็นั่นแหละจ้ะ ทุกวัน ทุกวันก็ ก็ชินจ้ะ ชินตา อยู่ข้างล่างก็ ไม่ใช่ข้างล่างจ้ะ ตรงนี้จะเป็นชั้นหกจ้ะ เนี่ย ก็จะมี อ่า มีวิวเดิมๆ ให้ ให้ ให้ชมว่างั้นเถอะ ป้าก็ยืน เดินยืนบ้างเดินบ้างเดินไปเรื่อยๆมั่ง ก็ถ่ายตรงนู้นตรงนี้จ้ะ บริเวณ อ่า รอบๆนี่แหละจ้ะ ดอกไม้จ้ะ ก็มองไม่เบื่อดอกไม้ แต่ว่ามีเหมือนมียอดตำลึง นั่นแหละจ้ะ มาขึ้นพันอยู่ที่ต้นไม้เนาะ ยอดตำลึงที่ว่านั่นน่ะ ก็ถ่ายไปเรื่อยจ้ะ อันนี้ก็นั่งยองๆแล้วก็ <laughs> เอาโทรศัพท์ โทรศัพท์ เอ่อ มองขึ้นไปจ้ะ เพราะว่า อ่า ดอกไม้นี้พอช่วงบ่ายช่วงเย็นเขาก็จะ เขาก็จะ เขาจะไปโต้ไม่โต้แสงประมาณนั้นนะจ๊ะ เขาก็จะ เขาเรียกอะไรอะ เหมือนดอกทานตะวันนะที่ว่าพอไม่มีตะวันแล้วก็ ยิ่งพูดก็ยิ่งงงจ้ะ มาดูลูกไม้กันดีกว่าจ้ะ นะ ชมกันเพลินๆไป มองสระน้ำ มองสระน้ำทำไม <chuckles> อ๋อ มองสระน้ำให้แบบว่าแพนกล้องลงไปแล้วก็ อ่า มาชมลูกไม้นั่นแหละจ้ะ เนี่ยจ้ะ ต้นนี้ไม่มีนะ ต้นนี้สงสัยยัง ยัง ยังไม่ถึงเวลาที่ว่าเขาจะออก ออกผลนะนะ ก็คลิปนี้ก็นานอีกแล้วจ้ะ สิบหก นาทีถ่ายไปถ่ายมา แต่ว่าก็ ก็ลงๆไปอะจ้ะ บรรยากาศสระน้ำเนาะ ก็น่า น่าลงไปเล่นอยู่จ้ะ คือไม่ได้ว่ายน้ำนะ เล่นน้ำจ้ะ นกเขาก็บินมากินน้ำนู่นนะจ้ะ ก็ชมก็เพลินไปเนาะ จังหวะพอดีเลยจ้ะ จังหวะแบบ นั่งถ่ายอยู่แล้วก็นกเขาบินมากินน้ำแล้วก็บินไปจ้ะ นี่ก็มาถ่ายต้นไม้ อ่า ทางเดินระหว่างที่ว่า จะลงสระน้ำอะนะ ตรงเนี้ย บรรยากาศตรงนี้จ้ะ ก็จะมีที่ล้างตัวอยู่ขวามือนี่แหละจ้ะ ก่อนลงสระนะ อันนี้เขาก็จะปลูกไว้ อ่า เป็นไม้ตกแต่งไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็ใบเขาสวยดีจ้ะ เขียวไปทั้งชั้นหกอะจ้ะ ชั้นหกนี้แบบ อืม ต้นไม้อะไรเงี้ย ใบไม้จะเขียว เขียวทั้งชั้นเลย ป้าชอบสีเขียวก็เนี่ย ถูกใจแต่ว่านั่นแหละจ้ะ คลิปเดิมๆก็ คลิปแบบว่า ที่ ที่เดิมอะเนาะ เสียงอ่อยนะที่เดิม <chuckles> ที่เดิมจ้า ที่เดิมจ้า ก็นั่นแหละจ้ะ พาชมบรรยากาศกัน อืม เห็นใบไม้ลมพัด ปลิวไหวไปไหวมาก็ ก็ยังถ่ายอะจ้ะ ความที่ว่าชอบอะเนาะ ชอบต้นไม้ชอบใบไม้อะไรประมาณนั้นนะจ้ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางเดินลงสระน้ำนะจ๊ะ ที่เวลาเขาเล่นน้ำอาบน้ำกันนะเนาะ นี่ก็แพนกล้องมาทางห้องน้ำเนี่ยจ้ะ ก็มีความสะดวกสบายในเรื่องที่ว่า เออ พอมาอยู่ชั้นนี้แล้วก็ คนไหนอยากเข้าห้องน้ำก็ไม่ต้องขึ้นไปในห้องตัวเองอะเนาะ ก็เดินลงมาข้างล่างแล้วจ้ะ ก็จะต้องผ่านน้ำพุก่อนจ้ะ เพราะเป็นช่วงเย็นนะเขาจะ อืม เปิดน้ำพุไว้จ้ะ ถ้าว่าเป็นตอนกลางวันเขาก็ ไม่ได้เปิดเนาะน้ำพุเนี้ยนะ ก็นั่งนะจ๊ะ ลงมานั่งตรงนี้ก็เย็นหน่อยจ้ะ เพราะว่าเป็นชั้น ชั้นล่างสุดอะ ประมาณว่าเขาก็เปิดแอร์ไว้ พอเดินเข้ามาแล้วเย็นจ้ะ นี่ก็ได้เดินออกมาแล้วจ้ะ อากาศข้างนอกก็อย่างว่าจ้ะ ถึงจะไม่ร้อนแต่ว่าก็อบอ้าวจ้ะ ตรงนั้นก็จะเป็น กระเบื้องอะ กระเบื้องที่ว่าชำรุดนะ เขาก็ได้ซ่อมแซมอะ ซ้ายมืออะจ้ะ ก็ชมน้ำพุไปป้าก็ว่าจะเปิดเสียงแต่ว่าได้ยินเสียงรถบ้างอะไรบ้างก็เลยไม่ไม่อยากเปิดเสียง ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ thank you thank you ขอบ